ดีครับ ตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในรายการล้าท่าผีนะครับ เรามีพิธีกรคนใหม่นะครับ คือคุณเยลโล่โกโก้ครับ วันนี้เนี่ยครับเราอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งนะครับ และเรากำลังออกเดินทางเพื่อไปสู่ชั้น 3 สถานโมโมทาโร่อะไรของเขานะครับ
สุสานโมโมทาโร่
เขาได้มี backpack ใบหนึ่งนะครับ เพื่อเตรียมตัวครับ
โอ๊ย เฮ้ย ผมเห็นหมี
นะครับ เมื่อกี้ครับ
เห็นหมีอ่ะเมื่อกี้
เราก็ได้เจอกับพลังงานนะครับ มาปัดโทรศัพท์เราตกครับ เรามาปัดกล้องนะครับ พลังงานนั้นนะครับ คืออะไรไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้นะครับ เรายังไม่พ้นขั้นวิกฤตเลยครับ
เรา
เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราต้องทำยังไงต่อไปดี คุณโอเคป่ะ
ไม้กางเขน
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
เห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะ ไม้กางเขน
เราเจอแล้วครับ
ใครปิดไฟอ่ะเมื่อกี้
มีใครปิดไฟแม่งก็ปิดไฟอยู่แล้วนี่ มีแค่แสงที่เข้ามา เฮ้ย เดี๋ยวไฟฉายเปิดไฟฉายเร็วๆข้างนอกอ่ะ คนข้างนอกเปิดไฟฉาย ตอนนี้ครับเราได้ทำการเปิดไฟฉายแบบ flashlight สปอตไลท์แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเรายังไม่รอดขั้นวิกฤตนะครับ เราก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งครับจนกว่าวิญญาณดวงนั้นจะไปครับผมถ้าเกิด เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ต้มอ่ะ
เฮ้ยคุณ ทางเมื่อกี้ เราถ่ายโดนทีมงานนะครับผม เราเย็นคุณโตโต้ไปแล้วว่าขยับมานี่เดี๋ยวนี้เลยเร็วๆ โอเคครับผม ตอนนี้ครับเราอยู่ในขั้นอันตรายมากๆแล้ว เรา ที่เราได้แค่ทำที่เราทำได้ ก็แค่นะครับ ถ่าย ตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้เห็นหนูครับวิ่งผ่านตรงนั้นไปครับ
หรอ นี่ไปสักตัวเลย
นี่คือ ตรงตีนะครับ
หัวก็แหละ
เมื่อกี้หนูครับ วิ่งผ่านไปตัวเป็นๆนะครับ
เอซี 1 2
เฮ้ย
3 1 2 1 2 1 เอซี
Yellow โกโก้เขาเป็นบ้าไปแล้วเราจะมาเปิดเผยฉากที่แท้จริงของที่นี่กันเลยครับ1 2 3เรามาล่าท้าผีในโรงเรียนนะครับ นี่คือหน้าของ Yellow